สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับบ่าวเฒ่าผ้าท่านผู้ชมครับมารับชมตองต่องวดเด้อครับพี่น้อง ตาสุดครับ สองงวดซ้อนครับผมกับงวดที่ผ่านมากะศูนย์ห้า บนตรงๆครับเลขวิ่งบนล่าง ของตาสุดก็ถือว่าแม่นย่ำครับมาทั้งบนและล่างเด้อครับผมมารับชมตรงงวดครับงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าว่าตาสุดจะเน้น จะย่ำจะเด่นให้ตัวไหนเนาะครับเนาะเอาบอหลายครับเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ ของแท้เนาะพ่อเนาะ
ของแท้ครับตาสุดครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับผม ครับศูนย์ห้า ตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ โอ้ครับท่านผู้ชม วิ่ง
บนพร้อม
วิ่งครับวิ่งศูนย์กับหนึ่งครับศูนย์มาบนวิ่งล่างห้ากับสี่ ห้ากับมาล่างเด้อครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเนาะครับเนาะ เป็นเซียน นะครับเนาะเซียน ตัวจริงเนาะพ่อ <laughs> สองงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ ครับสองงวดติดครับตั้งแต่มาตามน้ำพ่อกับ
สามงวดฟาดก็มาเอาชุดนั้น
กับ ครับจังหวานี่แหละพ่อ มาตามน้ำพ่อนะครับมาตามน้ำตาเนี่ยครับผมครับได้ต้องงวดแล้วบ่พ่องวดเนี่ย
ได้
ได้แล้วบ่พ่อ
แต่ว่าก็ เพียนหน้าเอาหางแต่มันเข่าหางแต่มันก็ไม่หลุดเนาะ
อ่าแมน
ค่ะพ่อ
ครับผมแนวเลขเขากับบ่ได้นั่นแต่เอางวดนี้เอาสองหลักไปซะกัน
ครับพ่อแมนครับ สองลักบ่พ่อ
สองหลัก
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าจะหลายตัวเพราะว่าตัดบ่ทันหมด
เดี๋ยว ท่านในเมิดบ่พ่อ
ค่ะพ่อ
มันมันยังสิมีตัวตัดอยู่
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าเอาไปซะกัน
อ่าชุดนี้อาจจะเป็นบนล่างบ่พ่อ
ครับ
เอาบนล่าง
โอ้
สักกันแต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นบนล่ะ
อืม
ชุดบนล่าง
อืม
ตะเกามันคือน่ะมันคือยังศูนย์กับหนึ่งมันเป็นบน
ครับพ่อ
มันจะถือบนมาเรื่อยๆนะสามสี่งวดมาเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาบน
เอาพ่อใกล้มือจะตัดให้บ่นี่พ่อ
ตัดจังไม่ก็ได้
ครับผม
ค่ะ
อืม
อ่า
แต่ว่าขีดไว้ให้อยู่ดิ
อ่า เขียนไว้ให้หมดตัวเด่นมันบ่พ่อ
เออตัวเด่นขีดไว้อ้ยู่
โอ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวง่ายๆให้ครับท่านผู้ชมครับ ชุดนี้พ่อจะให้เป็นบนเป็นล่างบ่พ่อ
ก็จะให้ลงรางน้ำแน่ล่ะ
อ่าครับ
ลักลักนี่ส่วนส่วนลักนี่มันมันก็เป็นบนล่ะก็ยัง
ครับผม
คือศูนย์กับหนึ่งนะว่าหันมันก็มาเป็นบน
ครับ
ค่ะ
ส่วนมาก
อืม ครับ
ก็หายหาว่าหันหากับที่มันก็หาก็เลยมาลาง
ครับผม
ก็เลยถือ
อืม
ถือล่างถือบนกันเลย
อ่า
ค่ะพ่อ
ครับผม
อืม
อืมนี่ชุดที่แล้วเนาะครับ
อืม
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะ พ่อเพิ่นเขียนมาให้แล้วครับแต่ว่าตัวน้อยเนาะพ่อเนาะ
เขียนเอาไม้เลย
<laughs> อ่าตาเพิ่นเขียนมาให้แล้วแต่ว่าตัวน้อยครับผมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้
แต่ว่าต่อไปเรื่อยก็จะเอาสิละสิซื้อปากกา
อ่า
ใหญ่ดอก
เขียนเลยเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ <laughs>
แต่ว่ากันเดียบซี่นั่งนิยมย้อนกันมัน
เออ
จะมันเข้า
เลขที่พอให้ไปมันเข่ามันจะ
ครับ
ค่ะ
เอฟซีนิยมก็สิคอยเขียนตัวใหญ่ไปให้ละ
ครับผมครับ
ค่ะ <laughs> จะตัวใหญ่ให้กว่าเก่าเนาะค่ะพ่อ
คือเด่นคือเด่นให้นี่สองตัวบ่พ่อ
เขียนละตัวแต่ละ
อ่า
อันเดียวแต่ว่าวิ่งนี่ตัวนี้ตัวนี้เน้น
วิ่ง ครับ
ตัวเก่าแห่งบ่ได้ขีดให้ว่าเน้นงวดนี้เด่น
อ่าเอาเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่า
เน้นเก้า
ครับผม
ค่ะ
เขียนตัวนี้ให้กันครับพ่อเพิ่นเขียนตัวน้อยมาให้นะครับเนาะเดี๋ยวเขียนให้
ตัวนี้ตัวนี้มันอาจ
นี่นะครับพ่อครับชุดที่ตาสุดเพิ่นให้มาครับพี่น้อง ครับ วิ่งบนล่าง แปดกับเก้า เน้นที่เก้าบ่พ่อ
นั่นที่เก้า
เน้นที่เก้าครับท่านผู้ชมครับ ชุดอ่า ชุดเก้านี่มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ครับ ตรงๆมันบ่พอยังเป็นตรงๆคือเก่านะครับเนาะ
เอ้าตามที่เคยเห็นเคยเห็นมาล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
มันก็ตรงมันก็ตรงสุเทียเด้เนาะ
อ่า
แม่นครับ
ตาเพิ่นเน้นที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ครับ แล้วก็ แปดมีแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้าแปดหกแปดเก้านะตาเนาะ ครับเน้นที่ แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหกครับอืม แต่ว่างวดนี้บ่ได้แยกเป็นบนเป็นล่างมันว่าตา
มีอยู่ให้ตะวันให้นะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ล่างมันจะมีสามกับสี่แต่แต่ว่าท่านเห็ด
เอาตา ถ้าคัดหน่อยลงกว่านี้ จะตัดได้หน่อยลงกว่านี้บ่ตาบางคนเพิ่นว่ามันมันมันจะหลายหางหลายคู ครับ อืม
หลายเขาก็เอาตามกานี่ก็ได้
เอาตัวเน้นนี่บ่ตา
เอาตัวเน้นก็ได้
เอาตัวที่เน้นนะครับเนาะ
อืมเป็นเบิ่งเอา
ครับ
ครับ
ค่ะ
มันหลายตัวห้างเตรียมไปถือเลขเพิ่นถือใจเพิ่นสิ
ค่ะ
ตัวว่ากากับเพิ่นเอานะ
ครับ อ่า
อืมครับ
ครับก็เลือกเอาเนาะตาเนาะ
อืม
เออแต่ว่าสูตรมันมาจังซี่
ครับผมอืมสูตรตาเพิ่นได้มาจั่งซี้
ก็ตัดตัดออกแน่แล้วล่ะนี่ว่ามันจับคู่ไว้ดีแล้วล่ะนี่
ครับ ในนี่มีสิทธิ์มาบนมาล่างบ่ตา
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์มาบนมาล่าง
มีสิทธิ์มาบนมาล่างแต่ว่า
อืม
บนนี่จะเป็นตัวนี้ละ
ครับผม
ตัวเก่านี่ละ
อืม
ค่ะ
ตัวนั้นมันอาจจะมาเป็นลางกันน้ำก็ได้ตัวแปด
ครับ อืม ครับผม
ตามันใจบนคือเก้าเนาะค่ะหลักเก้า
ครับ
คือขึ้นไปคือรักเก่า
อืม
ค่ะ
เน้นที่เก่านี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่จะเป็นลางกับพระเจ้า
ค่ะ
ถ้าว่าได้บอกไว้บนลาง
ครับ
ค่ะแต่ว่าก็กันไว้บนล่างเนาะค่ะปะ
ว่า กันกันไว้จักน้อย
อ่า ครับ
นะถ้ามันบ่แม่น
ค่ะ
นะเฮาว่าเป็นผู้ออกละ
อืม
อืมแม่นอยู่ครับ
ค่ะ
อืม
เฮาเป็นผู้หมุนเฮาเฮ็ดไว้แต่ว่าเขาจะออกตัวไหนมาก่อนไหม
ค่ะ
ครับแต่ว่ามักลักเก่าเนี่ยบ่ตา
มักลักเก่าเป็นบน
ครับ นี่ครับตาเพิ่นว่าตรงๆเลยครับผม เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับเนาะ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนี่ครับ
แต่ว่าตัวมักอีหลีก็สองเก้านี่แหละนี่
ตัวใดตา
เก้าหกกับเก้าเจ็ดนี่ตัวมัก
เก้าหกกับเก้าเจ็ดตัวเน้น
โอ้ค่ะ
ตัวมักอีหลีตัวเน้น
ๆตัวมักอีหลีเน้นอีหลี
ตัว
อืม
โอ
มักอีหลี้
เก้าหกกับเก้าเจ็ดนี่ครับ
ครับ อืม ชุดนี่
ตัวนี้ออกมาอย่างมันเป็นลางก็เป็นไปได้นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะมันติดแปด
ครับ
อืม
อ่า
คิดว่า
ครับ
ค่ะตา
หนทางมันเป็นจังซั่นวะ
อ่า
ค่ะ
ชุดนี้เป็นบนเป็นล่างในหน้าตาเนาะ
เอาเป็นบนเป็นล่างเลย
เป็นบนเป็นล่างครับท่านผู้ชม
ค่ะ ละ ละลักแปดนี่ตามักตัวใดที่สุดค่ะ
นี่ละก็มักแปดห้าแปดหกนี่แหละ
ครับ
โอ้
อ
เน้นที่แปดห้าแปดห
อืม
ืม
กเนาะค่ะ
อืม
มองหนทางมันเคยมานี่แหละ
ครับผม
ค่ะ
การมาตามทางก็สิออกนะตาเนาะไม่ดีแหละ
คือคือกันกับมันนี่แหละ
อืม
อืม
ค่ะ
ทางมันคือกันแต่ว่าช่วงนี้ตัวประกอบ
อืม ครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ตัวประกอบถ้ามันพาแก่มันจะมาจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ชุดบนล่างเนาะตาเนาะ
เป็นบนล่าง
ชุดบนล่างครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าเน้นบนละ
ครับ ตาเพิ่นก็เน้นนะครับเนาะครับเก้าหกเก้าเจ็ด แปดห้าแปดหกครับ ชุดนี้ตาเพิ่นว่ามีสิทธิ์มาทั้งบนล่างนะครับพี่น้อง
มีสิทธิ์
หลักเก้า หลักเก้ากับหลักแปดโอ้
นี่มันก็แนวทางเนาะเดี๋ยวน้อยตัวร้อนมันก็มันหลุยมันหลุดเรื่อย
แม่นค่ะ
ครับ
มันน้อยตัวแล้วมันก็หลุด
อืม ก็เลยให้เต็มชุดไปก่อนแมันมาตา
เออเป็นจุดไปก่อน
ครับ แต่ว่า
มันเกิด มันเกิดเอฟที่มันมักตัวใดก็เป็นเรียกเอาแน่นเอาไว้
อ่าเลือกเอาในในนี้เนาะตาเนาะ
ค่ะ
เรียกเอาแน่นี่
ครับผม
มันจะกาไว้มันบ่มักมันมันมักคือบ่กากาเป็นเรียก
อืม ครับ
อืมครับ
ค่ะ
เป็นเลขคำนวณเนาะตาเนาะ
หรือคำนวณเท่ากับสี่ขาดบ่ได้
อืม
ค่ะ
ครับ
อันสี่ขาดก็รวยแล้วนะ
อืมแต่ว่า
<laughs>
มันไม่
ตาเน้นๆให้มันก็เข้าที่ตางวดที่แล้วกันหนึ่งเจ็ดงวด
จังว่า เอาว่ากับศูนย์ห้า
งวดนี้ก็เออศูนย์ห้า
อืม ครับ
มันก็เน้นชุ่มนี่แหละว่ามันจะเข้าบ่
อืม ครับตาครับผม
คิดว่ากันนั่นน่ะมันก็จะมาเป็นลางกันลางก็จะเป็นชุ่มนี่นะคิดว่า
อ่า เอาตา ถ้าใกล้ๆมือนี่ก็จะตัดจะคัดให้อีกที่นึงบ่
ขาดเยอะกันมา
อ่าขันมาตาจะคัดให้ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่านี่ ตา ให้ตองวดเด้อครับผมหลังจาก
โอ้ยก็มาว่านนี่เนาะ
อ่า
แค่ตัวเฮ็ดไว้ท่านนี่
ครับผม
จังว่าลางบ่ทันได้เฮ็ดนั่นน่ะ
<laughs> อ่าแต่ว่าก็คือในชุดนี้อาจจะมีมาบ่นมาล่างเล่นมา
ค่ะ
อาจจะมาบนมาลาง
ตา อาจจะมาบ่นมาล่างนี่ครับท่านผู้ชมครับ
มันเคยเป็น
อ่า
มันเคยยังมันเคยยังจุดวิ่งศูนย์กับเก้านั่น
ครับ
อืมครับ
มันเลยมาว่าเก้าสองกับศูนย์เจ็ดไหม
ครับผม
ค่ะ
มันอยู่ในสองตัวนี่ไหม
อืม
ค่ะ
อยู่ในสองตัววิ่ง
ครับ
ครับ
เอานี่คือชุดเต็มเด้อครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ตาเพิ่นว่าให้ชุดเต็มอาจจะเป็นอาจจะเป็นชุดบนล่างครับอยู่ในนี่แหละครับผม
แต่นี่บ่เคยผ่านนี่เลขวิ่ง
บ่เคยพลาดมอเล็กวิ่ง
เลขวิ่งเลขวิ่งบ่เคยผ่านทั้งหมดเลย
แมนอยู่ตาครับผม
อืมแปดกับเก้าเนี่ยครับ
ครับ
จับโคก็ถือความ
อ่าเอาแคปเอาท่านผู้ชมครับนี่ครับ ตาสุดครับผมครับนี่ครับหนึ่งสิงหาหกห้านะครับท่านผู้ชมพี่น้องก็ตามนี่ครับตัวเน้นๆเด่นๆตาเพิ่นว่าวิ่งบนล่างครับแปดกับเก้าเน้นเก้าด้วยครับเน้นเก้าบนเนาะตาเนาะ ครับผมเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด เน้นครับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด เน้นๆเลยคือเก้าหกเก้าเจ็ดครับ หลักแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า เน้นที่แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก เน้นๆเลยคือแปดห้ากับแปดหกครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณตาสุดเด้อครับ ขอบคุณคุณตาครับผม กับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าเนาะตาเนาะ
โชคดีเด้อลำลำรวยๆลำลำ
ค่ะ
ครับผม
รวย
ครับพอกันคลิปหน้า
เอฟซี เอฟซี เบิ่งแล้วก็ถือ
<laughs> ครับ
ค่ะ
นะ
ตา
อืมครับ
ทุกผู้ทุกคนล่ะ
อ่าเงินไหลน่องทองไหล
ค่ะ
อืม
เขาเนาะเนาะตาเนาะ
นั่นแหละน้องต้องไหลมาแล้ว
ครับอ๋อสวัสดีครับพี่น้อง